เข้ามาใหม่กันอีกแล้วนะครับกับ Mazda นะครับทั้ง 2 รุ่นนะครับพี่ใหญ่นะครับและน้องเล็กนะครับ Mazda CX-5 นะครับและ Mazda 2 Sedan นะครับสีเข้มๆแบบนี้นะครับรอคุณมาเป็นเจ้าของนะครับเพียง 100 บาทนะครับสามารถออกรถได้เลยนะครับชอบรุ่นไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ กับคันแรกเลยนะครับ Mazda CX-5 นะครับปี 2017 นะครับบอกเลยนะครับว่าคันนี้สวยมากๆนะครับมาพร้อมกับสีเทาเข้มๆแบบนี้นะครับพร้อมไฟโปรเจคเตอร์นะครับส่องสว่างในเวลากลางคืนนะครับและคันนี้นะครับยังมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับบอกเลยนะครับว่ามองเห็นชัดเจนนะครับไม่ว่าจะ ฝนตกนะครับหรือหมอกลงนะครับแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Mazda ชัดเจนสวยๆทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะครับบอกเลยนะครับว่าคันนี้เดิมๆมากๆเลยนะครับและเขายังมาพร้อมกับ ล้อแม็กนะครับขอบ 17 นะครับเดิมๆด้วยนะครับบอกเลยนะครับว่าคุ้ม กับ Mazda CX-5 คันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าเขาให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบเลยนะครับกับเบาะไฟฟ้านะครับปรับได้ 8 ทิศทางนะครับและเบาะหนังนะครับสวยหรูแบบนี้นะครับทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับและพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับบอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับ Mazda CX-5 คันนี้นะครับตัวนี้จะมีปุ่ม Cruise Control ควบคุมความเร็วให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัว iStop นะครับและก็ระบบนะครับ ที่ช่วยมองเห็นนะครับในเวลามุมอับนะครับระบบเตือนในเวลาในมุมอับนะครับที่เรามองไม่เห็นนะครับ สำหรับใครนะครับที่ครอบครัวใหญ่นะครับรถคันนี้นะครับ Mazda CX-5 Crossover SUV คันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าตอบโจทย์มากๆนะครับ ไปกันต่อนะครับกับ Mazda 2 Sedan นะครับน้องเล็กนะครับสีดำเข้มๆสวยๆแบบนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าใครพลาดนะครับต้องเสียใจนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้านะครับแบบใหม่แบบนี้นะครับตัดด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะครับชัดเจนนะครับมองเห็นได้ในเวลากลางคืนนะครับชัดเจนมากๆนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับแม็กเดิมจากโรงงานนะครับขอบ 16 นะครับบอกเลยนะครับว่าริ้วรอยแทบไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับของเจ้าตัว Mazda 2 คันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าเขาให้มาคุ้มมากๆนะครับกับระบบความปลอดภัยของเขานะครับมาพร้อมกับระบบกุญแจ keyless นะครับและปุ่ม push start นะครับพวงมาลัยนะครับแบบ multi function นะครับบอกเลยนะครับว่าสามารถรับสายและโทรออกได้จากพวงมาลัยของเราได้เลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอนะครับ 5.5 นิ้วนะครับทัชสกรีนใช้งานง่ายนะครับและภายในนะครับบอกเลยนะครับว่าเขา ตกแต่งนะครับมาสวยหรูมากๆเลยนะครับสวยหรูทรงสปอร์ตนะครับมาพร้อมกับเบาะกำมะหยี่นะครับใช้งานง่ายนะครับสำคัญนะครับคันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าไมล์น้อยนะครับเพียง 17,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบคันไหนนะครับ จัดกันไปได้เลยนะครับ กับพี่ใหญ่ของเรานะครับ Mazda CX-5 นะครับผ่อนเพียง 8,600 บาทต่อเดือนนะครับ และ Mazda 2 นะครับ สวยๆ แบบนี้นะครับ ผ่อนเพียง 7,200 บาทต่อเดือนนะครับ ไม่ว่าคุณนะครับจะทำอาชีพอะไรนะครับ พนักงานบริษัทนะครับ ธุรกิจส่วนตัวนะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ เงื่อนไขไหนนะครับ มาปรึกษาเราได้เลยนะครับ อายุงานน้อยนะครับ ก็สามารถออกรถได้นะครับ ทักเพจเข้ามาหาเรานะครับ ที่นิสชอปชัวร์ระยองภาษาไทยนะครับ หรือโทรเข้า call center ของเรานะครับ 0949739999 นะครับ เรามีทีมแอดมินนะครับ คอยตอบคำถามนะครับ 24 ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ทักเข้ามาหาพวกเราเยอะๆนะครับ